ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลูกเพิ่นให้อูแวอูแม่ไปแต่บางกอกจักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ แฟนผมนั้นชื่อสีแพรถ้าบ่มีเงินแน่แกไปแต่บางกอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลูกเพิ่นให้อูแวโอแม่ไปแต่บางกอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ วันนั้นบ่เป็นตาเครียดบอกให้ไปปนเขียดกินกับยอดมะกอก หันหน้ามาลาทาแป้งขาวออกลอก หันหน้ามาลาทาแป้งขาวออกลอกลงบันไดทางออกบอกให้ลัดซอยแน่ ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลูกเพิ่นให้อูแวโอแม่ไปแต่บางกอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ เงินทองผัวหามาได้ผัวเอาไปเสี่ยงไว้อยู่ในบังกระบอก สีแพ้เพิ่นก็ไปหาซอกสีแพ้เพิ่นก็ไปหาซอกเงินอยู่ในกระบอกกะลดบ่ยังพ่อแปร ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลูกเพิ่นให้อูแวโอแม่ไปแต่บางกอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ จะจับได้จะให้รางวัลแจ้งกับพ่อกำนันแล้วนะผมขอบอก สีแพ้แกเป็นนักมวยสันดอก สีแพ้แกเป็นนักมวยสันดอกแต่กับผมขอบอกให้ระวังศอกนั่นแน่ ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลูกเพิ่นให้โอแวโอแม่ไปแต่บางกอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอก จักว่าเพิ่นสิไปหยังดอกตั้งหน้าลงบางกอกบอกให้ลัดซอยแน่ ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่
ซอยเนี่ยลัดซอยเนี่ยลัด
ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่ลัดซอยแน่
ว่าเจ้าว่าเจ้ามีนักมวย
ว่าแล้วอย่าเอาเมียนักมวยโอ้โอ้โอ้ติดศอกติดศอก
โอ้
เอ
นาน
อ
มีเพลงตัว
เพลงนี้ชื่อว่า
ตัวลัดซอยเนี่ย
บอกว่าภาษาไทยลัดซ่อยแนบ้าง
และช่วยด้วย สกัดด้วย
รัฐช่วยด้วย
และช่วยด้วย
ผู้ใดแต่งมันเป็นตาสร้างแต่
งานผลนี่ผลงานนี่ผู้ใดเป็นผู้แต่งพอ
ผู้บอกนี่ละ
เป็นปลายปากกาของปอซุปเปอร์เน่าพี่น้องแต่งไว้
เออแดงไว้แต่เป็นเบาตัว
แต่เป็นเบาเพลงรัฐซอยแน่
ลัดซอยเนี่ย
โอ้ดีเด้เพลงนี้ดีเด้
เอ อดีตัว
รับช่วยด้วยนี่นะว่าติ
รัฐช่วยด้วยนะ
ลัดช่วยด้วยลัดช่วยด้วย
อ่ารัฐช่วยด้วยรัฐช่วยด้วยเนี่ยแต่ถ้าลองเป็นว่าให้รัฐช่วยด้วยรัฐช่วยด้วยรัฐช่วย
บ่บ่เป็นเดี๋ยวฟังเลย บ่เป็นเดี๋ยวฟังเลย มันไปหาคุ้ยพุ่นได้มั้ย
ต้องรัดซอยแน่
เออเออ
รัดซอยแน่รัดซอยแน่เอ
เออ เออ
อ